วันนี้ฉันมาจัดงานปีใหม่กับเพื่อน ที่คบกันตั้งแต่ปี 2535 นานไปไหม แต่มันเท่านั้นจริงๆนะ ที่ร้านกลมกล่อม สาขา ซอยนวมินทร์24 มีจับของขวัญด้วยนะเว้ยเฮ้ย เนื่องจากปีนี้เป็นปีม้าใช่ไหม ของขวัญของเราก็คือ จะต้องขึ้นต้นด้วยมอม้า และมีมูลค่าตั้งแต่ 300 บาท สนุกสนุกอะเนาะ ไม่ต้องจริงจัง ไม่ต้องคิดมาก นี่นี่นี่ฉันขโมยเชือกจากผัวที่บ้านมา แกอย่าไปบอกเขานะ เพราะเราจะจับแบบเชือกสู่ของขวัญ
ค่ะจับฉลากในธีมมอม้า ปีนี้มอม้าคึกคักถูกไหมคะค่ะเพราะฉะนั้นของขวัญของเราจะขึ้นต้นด้วยมอม้าคือว่าห้ามเป็นของกิน ถูกไหมคะห้ามเป็นของกินและห้ามอะไรนะคุณแวม ห้ามเป็นเงินใช่ไหมคะใครจะให้เงินนี่ต้องแบบว่าต้องมี1,000 up อะว่าเราต้องการให้แกะเลย แล้วก็โชว์เลยว่าใครให้แล้วก็ได้อะไร เนาะให้เด็กจับก่อนนะ โอ้มากออก หนึ่งใจตรงกันว่ะ
เอาเมลออก
พี่พีเฮ้ย เอาแมวได้จับคนแรกเอาพวกเธอไปนั่งพวกเธอหมดประโยชน์แล้ว ไปนั่ง เลือกเลยเลือกเลยแมวเส้นไหนติ๊ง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 ผู้ช่วยไปไหนคะแล้วผู้ช่วยไปไหนเนี่ย อันนี้เหรอ ติ๊ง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 ผู้ช่วยไปไหนหมดเนี่ยน้าแวบ แมวได้ก่อน ไปเลย มาเร็วๆหมอม้านะคะหมอม้าของแม่เวมคืออะไร มีใครอยากถ่ายรูปไหมคะมีใครอยากถ่ายรูปสองคนนี้บ้างไหม อย่านะลูกเข้าได้
ขออนุญาตแนะนำสมาชิก น้องเมล ลูกแม่อินพ่อหนุ่ม อยู่ชั้นมัธยม สายวิทย์ ไอเวม คุณแม่ลูกสอง ผู้ปกครองแผนกแนะแนว ถามได้ตอบได้ ลูกใครอยากศึกษาอะไรต่อ โอ๊ยโอ๊ยแกกองฉันมาความละหนึ่ง
ใครเปิดพัดลมใครเปิดพัดลมไปดูนี่ ไม่เป็นไร
อย่าบอกนะ ว่า
มอม้าเราจะรู้ว่ามอม้าตรงไหนมอม้าตรงไหน
หม้ออะไรสักอย่างใช่ไหม
มอม้าตรงไหน มอม้าตรงไหนคะ
นั่นไง ฉันว่าแล้ว
หม้อ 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 มันคือหม้อลูกมันคือหม้อโอเคไหม
คิดว่ามีหม้ออยู่แล้วน่าจะประมาณสามหม้อเป็นอย่างต่ำ
หม้อนะคะ เวมจับต่อเลยค่ะน้องเวม
เนี่ยของใครเนี่ย
ของป๋อมของป๋อมคุณป๋อมคุณป๋อมคุณมามอบให้คุณแบบ
เนี่ยค่ะ มัน
มอบมอบมอบค่ะมอบค่ะ
เริ่มจากคำว่ามาม่าโมจิ
มามา อ๋อมูจิซื้อจากร้านมูจินะคะ
ร้านโมจิ
มันไม่ใช่ของบอกมา
เอ้ยมันของข้างในมันอาจจะมอมาก็ได้ป่ะ
ก็วันนั้นน่ะ จำได้ว่า
ไม่ใช่ของ
โมจิ
มูจิมูจิ
จำได้ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือจะเป็น
ได้
ภาษาไทยก็ได้
จากร้านมูจินะคะ
อะไรอย่างเงี้ย
ว่า
คุณป๋อม ความหวังของหมู่บ้าน ปัจจุบันเป็นผู้บริหารบริษัท Security แห่งหนึ่ง
เอาคุณแม่แกะคุณแม่แกะเลยค่ะแกะ
ไม่มา
แมส มาแมสอยู่มา โอเค
มา
มา
มามานะคะมามานะคะอุ้ย
โอ้ย นี่แหละมันดีตรงนี้แหละมันดีต่อใจตรงนี้แหละ มันดีมันดีมันดี มันนี่ มันนี่มันนี่
มันนี่
มันนี่
มาร์คแล้วมีหลายอย่าง
ทุกอย่างก็คือจะเป็นมอกตัวเอ็ม
โอ้ยป๋อมทำถูกแล้วป๋อมทำถูกต้องป๋อมเลย
มัทฉะทุกสิ่งอย่าง
มัทฉะ
แล้วเป็นผู้บริหาร
นะ นี่คุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะ กล่องนี้คุ้มอยู่คุ้มอยู่ โอ้โหนี่มอม้ายัน
ผู้โชคดีอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ
โอ้ยมือนี้กินฟรีเลย ไงพี่เหลียงไง
ไอ้ผู้ช่วยลิซ่าผู้ช่วยลิซ่ามาช่วยหน่อยแล้ว ลิซ่าเร็วโรเบิร์ตไม่ไหวแล้วลิซ่าดูหน่อย เดี๋ยวกระตุกเองกระตุกเอง
จู่ๆก็มีแม่ชื่อลิซ่า
ของนี้เล็
เล่พี่ปอมจับได้
น้องลิศเจ้าของร้านกลมกล่อม ร้านลึกๆของคนไม่ลึกลับ
คืออะไร
มันคือเมาส์
มา
โอ้บอกกับผู้บริหารมากค่ะบอกกับผู้บริหารมาก
ยังทำงานอยู่นะคะ
ค่ะจับเสียจับเสียจับเสีย ลิซึกดี ของนี้ ของใครคะน้องเบล น้องเบลค่ะ
แม่ไป
เฮ้ยคืออะไรคืออะไรครับคืออะไรครับผม
แมนต้า
เฮ้ยอยู่นิ่ง
เฮ้ยอยู่นิ่งๆเฮ้ยแม่อยู่นิ่ง
อันนี้คือปลากระเบนเหรอคะ
ๆปลากระเบน
รู้จีนัทไหมครับรู้จีนัทไหมครับ แมนต้า
แมนต้า แมนต้าอยู่ในท้องทะเลนะครับว่ามันศัพท์วิทยาศาสตร์หรือไง
คือเราแก่
ใช่ไหมใช่ไหม ฉันได้ฉันได้ฉันได้
หนูไม่ได้เรียนชีวะพี่บัว ไม่เลือกเลยเอา
จับได้ของนะพี่ นี่ไม่ใช่อันนี้ค่ะไม่ใช่ลอนดรีนะ อันนี้เป็นแค่เปลือก
สีหมอมันป่า
มามาไหมล่ะ
พิมมี่คือฉันเอง ผู้ออกจาก comfort zone ตอนนี้ทำอะไรก็ได้ตามที่ใจต้องการ น้องกั้ง ลูกพ่อเต้และไอโกะผู้ที่กำลังอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
เลยมันคืออะไร
แมว
มวยไทย ไม่ใช่แค่กางเกงเสื้อก็มาเอา มวยไทย
ถ่ายส่งมอบกันเนี่ย
ฉันจับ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  จับฉันจับน้ำตา ตาผีเลย
แต่เราจะนี่บัวใส่นะ ใส่น้อย
ปันปัน
ปันปัน ลูกแม่เวมพ่อโจ้ ผู้ซึ่งสามารถอยู่เหนือการควบคุมของอีแม่ได้
ตัวอะไรวะ
มอน
บอนชีชีอ๋อ
โอ้ยน่ารัก
อุ้ยน่ารักมาก
พ่อเปิดหลังรถให้หน่อย
เด็กๆจะมากัน
เฮ้ยโอเคอ่ะโอเคอ่ะ
คิดอยู่ว่าจะเอามันชีชี ด้วยกันดูว่าเด็กๆจะมาแล้วก็
มาต่อ ใครเอ่ยอิน
อุ้ย ทำไมต้องเป็นปัน อย่ามายุ่งกับแม่
อินทำไมอ่ะไม่เราไม่ได้ล็อกนะอินทุกคนสามารถได้ทุกอย่าง อินมา
ได้
มาใจได้อินบอกฮึบอินบอกฮึบ
อิน แม่น้องเมล ผู้ที่ถูกสาปให้มีหุ่นนางแบบตั้งแต่สาวถึงตอนนี้
ต้องแก่สิคะต้องแก่ค่ะ
แกะเอาเอง แกะดูค่ะ
มานะคะ
ใช่นะคะ
เอ๊ยยังไง
โน้
เดี๋ยวไว้อินเขาไม่มีหรอกอินเขาไม่มี
เราได้ไง
ได้อะไรเอ่ยเต้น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 มิว
มอยเจอไรเซอร์มิลของมูจิ
มอยเจอไรเซอร์
กับมาร์ค
เนี่ยการเข้าหา
มีมาสด้วยนะคะ ฟันจะหน้าฉ่ำนะคะผิวฉ่ำต่อเลยค่ะตอนนี้เรายังมีของโก๊ะนะคะ
สามอัน
ของหนุ่ม ของหนุ่มของก้างแล้วก็ของบัว
นี่เลย
ของโก๊ะ
แกะเลยแกะเลย
ไอ้โก๊ะจริงๆแล้วมันชื่อกุ้ง แต่ตอนนั้นมันเพิ่งออกจากป่า เพื่อนเลยเรียกมันตามหนัง โก๊ะจ๋าป่านะโก๊ะ
ถ้าเรารู้ว่ามันจะเอาหม้อมาเราต้องเอาอย่างอื่นเราต้องเหมือนกันอยู่แล้วเราซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนปีใหม่แล้วนะ
ไม่แต่มันไม่เหมือนกันนี้หม้อหุงข้าวแต่ว่าน้องไม่ได้
อ๋อคือแกได้โชคดีได้สองใบ
บอกอะไร
นี่ต้องเข้าครัวตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเพื่อหม้อที่ได้สองใบที่บ้านอินนะ เอาโก๊ะเชิญจับค่ะคุณโก๊ะ สามเส้นไม่เห็น
อ่า
ได้ของนม
ของลุง
หนุ่ม พ่อน้องเมล สามีอิน ทำไมฉันไม่บอกว่าผัววะ แต่ใดๆคือหน้ามันหนุ่มสมชื่อว่ะ
พยายามก่อนไหมคุณจะลองแบบแก้โจทย์ก่อนไหม
อะไรวะ
สองชั้น
มันคือพัดลมมือถือ
อะไรของแกวะอะไรของแกวะ
ไม่ ตอนแรกอ่ะตอนแรกคิดว่าอะไรก็ได้ที่มันมีมอม้าก็เลยบอกเออพัดลมมือถือ
อ๋อ mobile fan อ๋อ mobile fan หนุ่มจากต่อเลยสองชิ้นนะคะตอนนี้ของเหลือของก้างกับบัวค่ะ
ให้น้องบัวมอบให้นะหนูก่อนเดี๋ยว
บัวมอบให้นะ
หนึ่งสองสาม
อ๋อ
น้องบัว ลูกแม่เวมพ่อโจ้ เพิ่งเรียนจบ ตอนนี้กำลังเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการเดินทางอยู่ จนกว่าอีแม่มันจะบอกให้หยุด
อ๋อหมี นะได้หมีนะคะ อ๋อมีหมีเนยด้วยข้างค่ะลูก น้องให้น้องบัวหน่อยค่ะ อาจจะไม่ถูกนะ หรือเปล่า เอ้ยว่าไปก็คล้ายๆคนให้เหมือนกันเนาะ โอเค จบค่ะ จับฉลากของขวัญจบค่ะถ่ายรูปรวม โอเค
สรุปรายการของขวัญกันอีกที คุณปอมได้เมาส์ ปันปันได้ moisture และมาสเว็บได้ money มัทฉะและมาส พิมมี่ได้มอนชิชิ หนุ่มได้หมีเนย อินได้มอ น้องลิศได้แมนต้า กั้งได้มวยไทย น้องบัวได้มินเนี่ยน ไอโกะได้ mobile fan และน้องเมลได้มอ หวังว่าคราวหน้าจะสนุกกว่านี้ สร้างสรรค์กว่านี้ แล้วก็เขาก็อยากเจอเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยนะ